เราก็มีนโยบายนะครับที่เรา สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เราเริ่มเปิดให้สามารถท่องเที่ยวได้เนี่ยนะครับเราก็คิดว่า น่าจะมีอะไรที่สามารถ จะจูงใจนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในเมืองประจวบของเรานะครับเราก็ได้มอบนโยบายไปนะครับแล้วทางกองสาธารณสุขเนี่ยก็ได้มอบนะครับให้ทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการเฝ้าระวังร้านอาหารปลอดภัยนะครับเพื่อที่จะมีมาตรการมาควบคุมให้กับร้านอาหารนะครับในการสร้างสุขลักษณะที่ดีเราได้รับ feedback ที่ดีนะครับก็คือร้านค้าก็จะบอกว่าเราไม่ได้มีโครงการแบบนี้มานานพอสมควรนะครับคืออะไรตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าที่มันเป็นเรื่องของการ ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดความเชื่อมั่นแล้วก็มาท่องเที่ยวเนี่ยร้านค้าเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างดีทุกอย่างนะครับเป็นโครงการที่ไม่ได้ใช้งบประมาณสูง เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่คุ้มค่าครับอันนี้ได้ผลตอบรับมาคุ้มค่าครับ
จากที่รับนโยบายมาจากท่านนายกคือปกติจัดอบรมอยู่แล้ว แต่ว่างบประมาณเราไม่เพียงพอ เพราะว่าผู้ประกอบการในเขตเทศบาลเมืองมีที่ได้รับใบอนุญาตถูกต้องนะคะ ก็ประมาณ 250 ล้าน แล้วเวลาการจัดอบรมเราไม่เคยจัดอบรมตามครบขั้นตอน ตามที่หลักสูตรกระทรวงกำหนด ก็เลยเขียนโครงการของงบประมาณของสปสช.เพื่อจะจัดอบรมอันนี้ขึ้นมา กิจกรรมในโครงการเราจะทำเป็น3กิจกรรมนะคะ กิจกรรมใหญ่ๆก็คือ1จัดอบรม มีผู้ประกอบการ2รุ่น รุ่นละ50คน แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งคือผู้สัมผัสอาหาร ก็พวกแม่ครัวเด็กเสิร์ฟเด็กล้างจานผู้ช่วยแม่ครัวค่ะ เป้าหมายของเราก็คือพัฒนาละผู้ประกอบการร้านค้าจำนวน100ร้านเนาะให้ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานของหลักสุขาภิบาลตามกฎกระทรวง แล้วตอนนี้จัดอบรมเสร็จแล้ว เหลือกิจกรรมที่จะต้องดำเนินการกิจกรรมที่2ก็คือลงตรวจร้านค้า ซึ่งเราหลังจากที่เราให้ความรู้แล้วเราต้องการที่จะดูด้วยว่าทางร้านค้าได้นำไปปฏิบัติจริงหรือไม่ ก็เลยมีลงตรวจสารปนเปื้อนที่ร้านค้า ก็คือจะลงไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับหลักสุขาภิบาลอาหารทั้งหมด แล้วก็กิจกรรมที่3ก็จะเรียนเชิญท่านผู้บริหารเนาะลงมอบป้าย Clean Food Food Test พร้อมประชาสัมพันธ์ ด้วยความว่าท่านนายกนโยบายของท่านอาจจะมีการยกระดับของถนนคนเดิน ถ้ามีโอกาสเนาะก็ท่านนายกเขาก็อยากจะพัฒนายกระดับถนนคนเดิน ให้ได้มาตรฐานเหมือนถนนคนเดินที่หัวหินที่ภูเก็ตเนี้ยค่ะ เป็นฝันที่เราจะต่อยอดต่อหลังจากเราทำร้านอาหารเรียบร้อยแล้ว ด้วยความว่าหลักสูตรของแผงลอยจริงๆผู้ประกอบการร้านค้าแผงลอยอะค่ะเขายังทำหลักสูตรไม่แล้วเสร็จด้วย แต่ว่ารอบนี้ที่อบรมอะพี่ก็เอาแม่ค้าพ่อค้าที่ช่วงตลาดตอนเย็นเข้ามาร่วมเหมือนกัน ก็ให้เขารับไปในส่วนที่เขาเอาไปปรับแก้ในเรื่องหลักสุขาภิบาลอาหาร แต่พี่คิดว่า เทศบาลเมืองไม่เคยทำกิจกรรม เรื่องส่งเสริมเรื่อง สุขาภิบาลอาหารเลย ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งประชาชนผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
ได้รับความรู้นะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในเรื่องสุขาภิบาลอาหารนะคะสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายสำหรับร้านอาหารนะคะ แล้วก็คือสามารถนำมาให้ลูกน้องทุกๆคนเนี่ยปฏิบัติได้จริงต้องเรียกว่าประมาณสัก 90% นะคะ
สำหรับกองทุนกปท.ที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน Long Term Care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์ภูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุน ฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่า3กองทุนนี้ของกปท.เนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปท.นะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ